สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนการกดไลค์อิโมจินะครับแต่ก็จะทำไงก็มาดูกันเลยเนาะกดเลยก็มาที่เว็บไซต์ที่เราจะปั๊มในวันนี้ผมก็จะเลือกตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม ที เอช จุด ซี เอ็น นะครับ เข้ามาแล้วก็กดสมัครสมาชิกด้วยเนาะผมก็จะสอนสมัครเลยแล้วกันเนาะ อ่ะก็กดคำว่าสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ อ่ะทีนี้ให้เราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านในการสมัครเนาะก็ง่ายๆครับวิธีสมัครมีประมาณนี้เนาะ แล้วก็ติ๊กสองช่องนี้เป็นเลขถูกด้วยนะครับแล้วก็กดคำว่าสมัครสมาชิกได้เลยเนาะ อ่ะส่วนผมก็สมัครวันที่เรียบร้อยครับแล้วก็กดลงชื่อผู้ใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะส่วนนี้ก็เป็นหมวดหมู่ที่เราจะปั๊มนะก็มีหมวดหมู่ทั้งหมดอ่าเยอะมากมายนะผมก็บอกไม่ถูกเนาะก็ต้องมาดูกันเองนะครับมีทั้ง Facebook ครับ TikTok นะ YouTube Instagram หรือว่า ไอ จี นะมันก็เป็นบริการแนะนำนะก็ผมบอกคร่าวๆประมาณนี้นะเพราะว่ามันมีเยอะมากนะครับอ่ะก็ลองมาลองเลือกใช้กันดูเนาะเออลืมบอกครับก็มี Twitter ด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของการทำ เอส อี โอ ของ Google ด้วยนะครับ อ่ะมาวันนี้มาสอนการกดอิโมจิแบบคนไทยแท้มีตัวตนเนาะกดเลยก็มาที่ Facebook ของเพื่อนๆนะครับแล้วก็มาเลือกโฟนที่เราจะปั๊มนะผมก็จะเลือกเป็นโฟนนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ เป็นโฟนนี้แล้วกันเนาะ อ่ะสังเกตว่าตอนนี้ครับยังไม่มีคนมากดอิโมจินะมีเด็กอิโมจิห่วงใยนะครับอันนี้คือที่ผมปั๊มไปอ่าเก่าๆเนาะ แล้วก็กดตรงนี้ครับกดเวลาหนึ่งทีเนาะ อ่ะขอไปนะครับลืมย่อหน้าจอ อ่ะแล้วก็มากดไปที่หมวดหมู่นะครับตรงนี้นะผมนะ อ่ะหมวดหมู่เข้าเข้ามาใหม่แล้วมันจะอยู่ที่หมวดหมู่บริการแนะนำของ Facebook นะครับผมนะ แล้วก็เลือกหาคำว่าไลค์อิโมจินะครับอ่ะเข้าไปครับไลค์ ถูกใจโฟสรูปคนไทยตรงนี้เนาะแล้วก็กดคำว่าบริการนะครับก็จะมีให้เราเลือกอิโมจิเนาะอ่ะวันนี้ครับวันที่สิบสี่นะครับกุมภาพันธ์นะวันวาเลนไทน์ผมก็จะกดเป็นอิโมจิอ่ารักละกันนะ นี่ก็อย่าลืมอ่านบัตรอ่านคำอธิบายลักษณะให้เรียบร้อยนะครับก่อนปั๊มว่าลิงก์ที่ถูกต้องต้องทำยังไงเนาะเอาก็จะเป็นลิงก์แบบนี้นะครับผมนะ อ่ะแล้วก็ใส่ลิงก์ไปนะครับที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะปริมาณขั้นต่ำอยู่อยู่ที่แปดสิบครับสูงสุดถึงสี่ร้อยเลยเนาะ อ่ะเราก็มาไปสักแปดสิบแบบค่าประกันอยู่ที่สี่สิบสี่บาทนะครับ โอเคครับแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็รออิโมจิขึ้นสักครู่นะครับก็ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะหรือว่าความช้าความเร็วก็อยู่ที่ระบบของเซิร์ฟเวอร์นั้นๆด้วยนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ยังไม่มีคนมากดอ่ารักให้เราเนาะ รอสักครู่นะครับเราติดตามประวัติการซื้อได้ตรงนี้เนาะ ตอนนี้ก็รอดำเนินการนะครับค่าเสร็จแล้วมันเขียนว่าเสร็จสมบูรณ์แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ใครที่เข้าใหม่แล้วครับยังเติมเงินไม่เป็นผมก็จะสอนคลิปนี้เลยเนาะกดคำว่าเติมเงินนะครับ แล้วก็มาช่องทางการชำระเงินเนาะก็มีสี่ช่องทางสำหรับการชำระเงินเนาะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ True Wallet เนาะ Apple Wallet แล้วก็บัตรเครดิตบัตรเดบิตนะครับตอนนี้ก็สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเนาะ อ่ะแล้วก็ใส่จำนวนเงินครับสมมติว่าผมจะเติมหนึ่งร้อยบาทแล้วก็กดสแกนได้เลยนะครับอ่ากดเข้ามาเติมเงินเนาะมันก็จะโชว์ คิว อาร์ Code วีครับแล้วก็สามารถแคปแล้วก็เอาไปสแกนในก็ได้นะครับในแอปเนาะหรือว่าจะสแกนอ่าเปิดเป็นสแกนตัวกล้องเลยก็ได้นะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็น ประวัติการที่เราเติมครับก็อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเนาะก็อย่าลืมอธิบายด้วยนะครับว่าไม่สามารถถอนได้ตรงนี้เนาะ อ่าใครที่เติมเงินไม่เข้าครับรู้อยากติดต่อแอดมินก็มากดคำว่าติดต่อไฟล์แซตตรงนี้ครับก็จะมีอ่าติดต่อผ่านไลน์โดยตรงนะผ่านไลน์เท่านั้นนะครับแอดไลน์ครับ แอท เค เอ็ม ขีด อ่า ที เอช แล้วก็ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลิงก์ของเราเนาะ แล้วก็ใครที่อ่าต้องการครับขอเร่งความเร็วนะตอนนี้ก็มีบอกรายละเอียดอยู่ก่อนที่จะทักหาแอดมินเนาะแล้วก็ขอเติมยอดที่ตกลงครับว่ากรณีที่ขอยกเลิกเนาะก็อ่านให้เรียบร้อยตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าตรงนี้ครับสังเกตว่ามีคนมีการแจ้งเตือนคนกดไลค์เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็กดดูว่าเป็นคนไทยแท้จริงไหมนะครับ อ่าตอนนี้ก็ไปสิบแปดตั้งมาโอ้ยรู้สึกว่าจะแถมนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราปั๊มไปแปดสิบเนาะ อ่าถือว่าดีนะครับแล้วก็กดเข้ามาครับมีคนไทยแท้ทั้งหมดเนาะยังมีตัวตนครับตัวนี้ก็ลง story อยู่นะครับแล้วก็มีเพื่อนนะลงรูปภาพปกตินะครับอันนี้คือเป็น account คนไทยเลยเนาะ ตอนนี้ทะลุไปแปดสิบเก้าด้วยว่าจะแถมประมาณอ่าแปดเก้าไลค์นะครับประมาณนี้นะอันนี้ก็กดให้ดูว่าเป็นคนไทยแท้ทั้งหมดเนาะบางคนอาจจะตั้งชื่อภาษาอังกฤษนะครับเป็น account ไทยนะครับ อ่ะอย่างเช่น ยกตัวอย่างคนนี้นะอยู่ที่กรุงเทพมหานครตรงนี้ก็ลง story อยู่ปกติเนาะ โอเคครับวันนี้ก็ถือว่าขึ้นจริงแล้วก็ใช้ได้จริงครับตัวอ่าการกดไลค์คนไทยอิโมจิเนาะก็ใครที่สนใจกำลังมองหาโปรแกรมทำการตลาดไอดีครับผมก็แนะนำเป็นตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม แล้วกันนะเพราะว่ามีอ่า โปรแกรมทำการตลาดเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นของ Facebook นะครับ YouTube TikTok เนาะก็สามารถใช้งานเว็บไซต์นี้ได้ครบเลยนะครับ ถ้าวันนี้ก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับผม